ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในฐานะที่ผมเป็นทนายฝ่ายจำเลย
สามีของฉันเสิ่นหลานเป็นทนายยอดฝีมือคนหนึ่ง ตลอด7 ปีที่ทำงานมาไม่เคยแพ้คดีเลยสักครั้ง มีเขาอยู่คดีนี้ไม่มีทางแพ้แน่นอน
ผู้พิพากษา หัวหน้าคณะทางเราขอยื่นหลักฐานต่อศาลอย่างเป็นทางการครับเพื่อพิสูจน์ให้ฝ่ายโจทก์ที่ฟ้องร้องว่าบริษัทซิงเย่ากรุ๊ปว่าเป็นฝ่ายขโมยแบบร่างเครื่องประดับไปว่านั่นเป็นข้อกล่าวอ้างที่ไม่มีมูลเลย
ฉินซืออวีได้ยินมาว่าเป็นแค่ทนายฝึกหัดคนหนึ่ง ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของสามีฉันได้หรอก
ฝ่ายโจทก์มีหลักฐานที่จะยื่นหรือไม่
รุ่นพี่นี่เป็นคดีแรก ที่ฉันรับตั้งแต่กลับประเทศมา ฉันจะขอให้รุ่นพี่ช่วยฉันได้ไหม ฉันไม่อยากแพ้จริงๆ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะทางฝ่ายเราได้ตั้งข้อสงสัยต่อหลักฐานของฝ่ายจำเลยว่าเป็นจริงหรือไม่ขอให้ทำการตรวจสอบณที่นี้ด้วย
ฝ่ายจำเลยมีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้หรือไม่
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ ผมยอมรับ ว่าหลักฐานสำคัญบางส่วนของคดีนี้ มีแหล่งที่มาไม่ชัดเจนไม่มีผลบังคับทางข้อกฎหมาย คดีนี้ ทางฝ่ายเราขอถอนฟ้องครับ
ทนายเซิร์นที่ไม่เคยแพ้ใครมา7 ปี ในตำนานถูกทำลายลงง่ายๆแบบนี้เหรอ
ฉินซืออวี่คนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ดันชนะทนายเสิ่นได้ อาใช่หวังมา
เงียบ เนื่องจากฝ่ายจำเลยมีหลักฐานไม่เพียงพอจึงมีคำตัดสินดังนี้บริษัทสิงห์เย่ากรุ๊ปจำเป็นต้องจ่ายเงินค่าชดเชยทางเศรษฐกิจเป็นจำนวน20 ล้านหยวนให้แก่ฝ่ายโจทก์20 ล้าน
ทำไมล่ะ ไม่มีเหตุผลเลย
ประธานเฉินสามี คุณก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่นา
เสิ่นหลาน มีหลักฐานชัดเจน ทำไมถึงยอมแพ้ล่ะ
ลั่วซิง อย่าโกรธเลยนะเซอวี่เธอเป็นแค่รุ่นน้องของผมคนหนึ่งเท่านั้นเองเธอเพิ่งจะได้ใบอนุญาตทนายความมา ถ้าแพ้คดีนี้ชีวิตของเธอก็จบแล้ว แต่ว่าคุณไม่เหมือนกันซิงเย่ากรุ๊ปมีมูลค่าทางตลาดหมื่นล้านสำหรับคุณแล้ว20 ล้านก็แค่เงินนิดเดียวเองไม่ใช่หรอ ลัวซิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชัยชนะและเกียรติยศของผมจะเป็นของคุณทั้งหมด นี่เป็นคำสัญญาของผมต่อคุณและต่อกฎหมาย
ใช้ผลประโยชน์ของฉันเหยียบย่ำคำสัญญาของตัวคุณเอง แล้วไปช่วยสนับสนุนการเริ่มต้นของเธอ เสิ่นหลาน ในใจของคุณยังมีฉันอยู่ไหม
รุ่นพี่คะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ฉันหมดหวังมากจริงๆ แต่โชคดี โชคดีที่รุ่นพี่ยังเป็นเหมือนเดิม เป็นแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน พี่สะไพ่ขอโทษด้วยนะคะ ทำให้พี่ต้องเสียเงิน20 ล้านเลย และก็ขอบคุณพี่ด้วยที่เมตตา
อย่าพูดแบบนี้เลย ใครๆก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากกันทั้งนั้น
เมตตางั้นหรอ ฟังให้ดีนะ เงิน20 ล้านนี่ซิงเย่ากรุ๊ปของฉัน จะไม่จ่ายเลยสักสลึงเดียว
ลั่วซิงลั่วซิง คุณฟังผมก่อน ลั่วซิงลั่วซิง
มีเรื่องอะไรพวกเรากลับไปคุยกันที่บ้านค่อยๆคุยกันไม่ได้เหรอ
ออกรถ
ลัวซิงลัวซิงลัวซิง
รุ่นพี่ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหม
ไม่เป็นไร
รุ่นพี่ฉัน
ไม่เป็นไร ลัวซิงเธอก็นิสัยแบบนี้ละ กลับไปง้อดีๆก็หายแล้วล่ะ เธอไม่มีธุระอะไรก็กลับบ้านไปก่อนเถอะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณรุ่นพี่ด้วยนะคะ
อืม กลับมาแล้วเหรอที่รัก เพิ่งทำปลากระพงทะเลที่คุณชอบเสร็จพอดีเลยเร็วเข้า
ฉันไม่อยากกิน
ที่รัก วันนี้ผมเองที่คิดไม่รอบคอบแต่ว่าในปีนั้นตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศ สืออวี่เธอช่วยผมหลายเรื่องมากจริงๆ ผมติดหนี้บุญคุณเธอนี่ก็ถือว่าคืนให้เธอแล้วกันนะ
เพราะฉะนั้น20 ล้านของฉัน เลยเป็นเครื่องมือตอบแทนบุญคุณของคุณงั้นหรอ
วางใจเถอะ จะต้องไม่ให้คุณชดใช้เยอะขนาดนั้นแน่นอน และระหว่างผมกับเธอไม่มีอะไรจริงๆ ผมสาบาน เธอเป็นแค่รุ่นน้องธรรมดาของผมคนหนึ่งจริงๆ แค่นี้เลย เอาละยกโทษให้ผมเถอะนะ ผมทำผิดเอง ทำให้คุณต้องน้อยใจแล้ว คุณให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะ ให้อภัยผมนะได้ไหม
กินข้าวก่อนเถอะ
โอเค อ่ะ ที่รัก มา นั่งนะ ที่รักปลากระพง ทะเลนี่ผมซื้อมาจากตลาดเลยนะ คุณชิม ดูสิ สดมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ด้วย ไก่กงเปาผมเพิ่งลองเปลี่ยนวิธีทำใหม่ คุณลองดูว่าอร่อยกว่าหรือเปล่า
เสิ่นหลาน ฉันจะยอมเชื่อคุณอย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกละ
ประธานเสินคะ มีคุณฉินคนหนึ่งต้องการพบคุณค่ะ บอกว่ามีเรื่องด่วน
เชิญเธอเข้ามา
พี่หลาน
ซือวี่ เธอมาได้ยังไง
รุ่นพี่คะฉันลาออกแล้ว สำนักงานของเจ้านายชอบ แต่คิดจะรังแกฉันค่ะ ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรมารบกวนรุ่นพี่ แต่ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าควรไปที่ไหน รุ่นพี่คะ รุ่นพี่ให้ฉันเรียนรู้กับรุ่นพี่ต่อเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมคะ รุ่นพี่ รุ่นพี่คิดซะว่าช่วยฉันเป็นครั้งสุดท้ายนะ ได้ไหมคะ
งั้นเธอมากับฉันเถอะ
ขอบคุณค่ะรุ่นพี่ ขอบคุณค่ะ
เซียวหลี่ วันนี้เป็นวันเกิดของสามี ฉันติดต่อภัตตาคารอวีเจินเสวียนหน่อย ให้สำรองห้องมู่ตานถิงเอาไว้ด้วย อีกเรื่องนาฬิกาข้อมือของปาเต๊ะฟิลิปที่ประมูลมาให้ราคา3 ล้านแพ็คมาด้วยให้เรียบร้อยเลย
สบายใจได้ครับประธานเฉิน คุณดีกับคุณผู้ชายจริงๆ จัดงานในวันนี้ทุกปีเลย น่าอิจฉาจริงๆ ประธานเฉินสำนักงานทนายซิงหลานในนามของคุณแจ้งมาว่า ช่วงนี้พวกเขาเพิ่มผู้ถือหุ้นใหม่อีกหนึ่งคน นี่เป็นข้อมูลของเธอครับ ส่งให้พวกเราต้อนรับไปเราด้วยทนายฉินเซียว
เซอร์หลานฉันคิดว่าการเตือนของฉันเมื่อวาน มันชัดเจนพอแล้วนะ ทำไมต้องท้าทายเส้นขีดจำกัดของฉันด้วย วิดีโอคอลหาสำนักงานทนายความให้ฉันหน่อย ถึงแม้การไปมีเรื่องกับยายขี้แอ๊บคนหนึ่งจะเสียเวลาและทำให้เสื่อมเสียจริงๆ แต่ครั้งนี้ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทุกคนสวัสดีค่ะ ฉันชื่อฉินซืออวี่ เป็นรุ่นน้องของพี่เซินหลานต่อไป ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ทนายฉินยังไม่ได้ทำงานอย่างเป็นทางการก็ชนะคดีมูลค่าหลักสิบล้านได้แล้ว แถมยังมีทนายเสื่อนเป็น backup ให้อีก เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูงจริงๆ
คดีนี้เอาเป็นเคสตัวอย่างมาตรฐานได้เลยนะ คิดซะว่าใช้เป็นการอบรมพนักงานใหม่
ประธานเฉินวิดีโอคอลมาค่ะ
ประธานเฉิน คุณติดต่อพวกเรา
ได้ยินว่าพวกคุณได้เพิ่มข้อตกลงหุ้นส่วนอีกฉบับหนึ่งงั้นเหรอ ทำไมถึงไม่มีคนแจ้งหุ้นส่วนใหญ่อย่างฉันเลยล่ะ
ลั่วซิงสำนักงานทนายความตอนนี้ยุ่งเรื่องคดีต่างประเทศอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมคิดว่าเรื่องเล็กแค่นี้ ไม่ต้องรบกวนคุณหรอก
สำนักงานทนายความจะมีหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นอีกคน นี่ยังเป็นเรื่องเล็กอีกเหรอ เดี๋ยวฉันไปถึงแล้วค่อยคุยกัน
สวัสดีประธานเฉินครับ
พี่หลานฉันมาทำให้พี่เดือดร้อนอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นไร มีฉันอยู่ทุกท่าน ทุกท่าน ต่างก็เป็นคนเก่าคนแก่ของสำนักงานทนายความ แล้วรู้เรื่องความสัมพันธ์ของผมกับลั่วซิงเธอน่ะ ก็แค่โกรธชั่ววูบ อีก เดี๋ยวเธอมาแล้ว เรื่องที่ซื้ออวี่เป็นหุ้นส่วนพวกคุณก็พยักหน้าเห็นด้วยก็ได้แล้ว นั่งลงเถอะ
เคยมีใครเคยบอกเธอไหมว่า
ลั่วซิง
ที่ตรงนี้มีแค่ฉันที่นั่งได้
ฉัน
แค่ที่นั่งเอง ผมเป็นคนให้เธอนั่งเองละ
ปล่อย ต้องให้ฉันซ้ำพูดอีกรอบไหม
ลั่วซิง คุณอย่าทำอะไรตามอารมณ์ได้ไหม
ซืออวี่เธอมีศักยภาพพอแน่นอน เธอจบมาจากคณะนิติศาสตร์อันดับหนึ่งของโลก ความสามารถในการเป็นผู้ร่วมหุ้นเหลือเฟือเลย
เรียนไม่จบ ขาดเรียนเป็นประจำหน่วยกิตไม่ถึงเกณฑ์ นี่เป็นหนังสือแจ้งออกจากทางมหาลัย
การศึกษาไม่ได้สะท้อนถึงทุกอย่าง ซืออวี่เธอฝึกงานอยู่ที่สำนักงานทนายความชั้นนำระดับโลกมาเต็มๆ2 ปี มีประสบการณ์การปฏิบัติงานจริงสูงมาก
สำนักงานทนายความชั้นนำหรอ ก็แค่จัดการเอกสารในห้องเอกสารทำงานจิปาถะ ถ่ายเอกสารให้ทนายทุกวัน แม้แต่สิทธิ์ในการได้ทำเอกสารด้วยตัวเองยังไม่มี แบบนี้ก็เรียก ประสบการณ์การฝึกงานงั้นหรอ
ลั่วซิง ผมรู้ว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดี แต่ว่าการรับคนมันจะดูจากเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้นะ เจือวี เธอเพิ่งจะชนะคดีมูลค่ากว่า10 ล้านมาเลยนะ อันนี้ทุกๆคนก็เห็นกันอยู่ใช่ไหม
เธอชนะคดีเป็นคดีของฉัน คดีที่ชนะเพราะทนายของคู่ต่อสู้ จงใจอ่อนข้อให้ชัยชนะที่แลกมากับการยอมแพ้ นี่มันไม่ใช่การพิสูจน์ความสามารถ แต่เป็นความอัปยศของอาชีพทนายความ
ประธานเฉินฉันรู้ค่ะ ว่าฉันไม่เหมาะจะเป็นหุ้นส่วน ในเมื่อ คุณไม่ชอบฉันขนาดนี้ ฉันไปก็หมดเรื่องแล้วค่ะ
ผมเชื่อในความสามารถของซืออวี เธอก็แค่ขาดโอกาสในการเติบโตแค่นั้นเอง ผมเป็นหุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของสำนักงานทนายความสิงหลานเรื่องนี้ คุณไม่ต้องยุ่งหรอก ผมจะจัดการอย่างเหมาะสมเอง
ฉันไม่ยินยอม ในเมื่อความเห็นไม่ตรงกัน ถ้างั้นก็ยกมือโหดตัน ยินยอมให้ซืออวีเป็นหุ้นส่วนยกมือขึ้น
ดูเหมือนว่าท่าทีของทุกคนจะชัดเจนมาก
ดี ดีมาก
ดูเหมือนว่าสำนักงานทนายความซิงหลาน วันนี้จะเหลือแค่หลานครั้งเดียว ไม่มีซิงแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเฉินลั่วซิง ขอถอนหุ้น
ประธานเฉินถือหุ้น 80% เธอถอนหุ้นแล้ว ทีนี้เงินเดือนของเดือนนี้ก็จ่ายไม่ได้แล้วสิ
ตู้ประธานเซินฉันว่าฉินซืออวี่มีประสบการณ์น้อยยังเป็นผู้ร่วมหุ้นไม่ได้ ยังไงคุณรีบไปเชิญประธานเฉินให้กลับมาดีกว่าไหมคะ
พี่เซินหลานช่างมันดีกว่าไหมคะ เดิมทีฉันก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ร่วมหุ้น อย่าต้องโกรธกันกับพี่สะใภ้เพื่อฉันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเสือวี่ ฉันกับลั่วซิงเป็นสามีภรรยากัน ความสัมพันธ์หลายปีขนาดนี้ เธอไม่มีทางบอกจะถอนหุ้นก็ถอนหุ้นไปเลยหรอก เงินจะต้องโอนเข้าบัญชีของทุกคนตรงเวลาแน่นอน ทุกคนทำงานกันตามปกติเถอะ
ประธานเฉินวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการโอนเงินเดือนแล้วนะคะ คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าจะเพิ่มทุนให้ซิงหลานเป็น3 ล้าน ทำไมยังไม่เข้าบัญชีอีกล่ะคะ
ไม่มีเงิน
ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณกับประธานเฉินมีความขัดแย้งอะไรกัน แต่เรื่องที่คุยกันเรียบร้อยตั้งนานแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่โอนเงินล่ะ ก็ฉันก็ทำได้แค่รายงานให้กับประธานเฉินทราบเท่านั้น
แล้วแต่เลย
ประธานเฉิน เธอเป็นแค่หัวหน้าฝ่ายการเงินของสำนักงานทนายความธรรมดาคนหนึ่ง กล้าพูดกับคุณแบบนี้เลยเหรอครับ ไม่งั้น
พวกเธอต้องคิดว่าฉันขาดเส้นหลานไม่ได้แน่นอน เสี่ยวจาง ไปเตรียมข้อตกลงการหย่าให้ฉันหนึ่งฉบับ
ครับผมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
ลัวซิง คุณวางสายฝ่ายการเงิน ทำไมคนในสำนักงานมากมายขนาดนั้นกำลังรอจ่ายเงินเดือนอยู่นะ
ฉันถอนหุ้นแล้วเงินเดือนของพนักงานเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
ลัวซิง ซืออวี่ไม่เป็นผู้ร่วมหุ้นก็ได้ ผมจัดการให้เธอไปเป็นทนายธรรมดา แล้วแบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม ตอนนี้สำนักงานทนายความจะไม่มีเงินทุน ไม่ได้คดีก็ตั้งเยอะ พนักงานก็ตั้งเยอะ
ทนายความธรรมดาเงินเดือนประจำปีหลักล้าน เสิ่นหลาน คุณคิดว่าฉันโง่หรือไง
ลั่วซิงซืออวี่เธอมีความสามารถคุณอย่าคิดเล็กคิดน้อยกับเธอขนาดนั้นได้ไหม และผมพูดตรงๆนะ ด้วยชื่อเสียงของผมในตอนนี้ไม่ขาดผู้ร่วมหุ้นเลยด้วย ซ้ำตอนนี้ทั้งสำนักงานคนมากมาย
ตอนนี้ทั้งสำนักงานคนมากมายขนาดนั้นทำงานทำเงินให้คุณคุณยังว่ามันน้อยไปอีกเหรอ
การลงทุนยังต้องให้ความสำคัญกับผลตอบแทนเลยซิงหลานทำเงินให้ฉันแล้วเหรอ ฉันได้เห็นกำไรสักสลึงหนึ่งแล้วเหรอ
พวกเราเป็นสามีภรรยากัน มีทรัพย์สินร่วมกันแบ่งแยกกันทำไม ผมรู้ว่าเป็นเพราะคุณแพ้คดี แล้วก็เลยอึดอัดคับแค้นใจ แต่ว่าคุณสบายใจได้ต่อไป สำนักงานทนายความมีผมกับเซอวี่มีแต่จะชนะคดีมากกว่าเดิม หาเงินได้มากกว่าเดิม คุณโอนมา5 ล้านก่อน ไม่งั้นตอนนี้เงินเดือนก็จ่ายไม่ได้
สลึงเดียว ก็ไม่มี เสี่ยวจางส่งแขก
ประธานเซินเชิญครับ
เฉินลั่วซิง คุณอย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
ประธานเฉิน ข้อตกลงการหย่าของคุณเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าประธานเซินจะยอมเซ็นชื่อบนนี้เหรอครับ
ฉันไม่เบิกจ่ายเงิน เขาก็มีแค่ทางเดียว อาศัยสถานะสามีของฉันไปที่ห้องการเงินแล้วเบิกเงินบริษัทมาใช้
คุณหมายความว่าเขาจะใช้สถานะสามีของประธานกรรมการไปเซ็นชื่อที่ห้องการเงินแล้วเอาเงินไป
ยังไงในสายตาของคนอื่น พวกเราก็ยังเป็นสามีภรรยากัน เขาจะต้องคิดว่าไม้นี้ใช้ได้ผลมาก เอาข้อตกลงการหย่านี้แทรกเข้าไปในแบบฟอร์มการขอเบิกเงินบริษัทวางไว้หน้าสุดท้าย
แต่ว่าถ้าเขาไม่ไปล่ะครับ
ถือเป็นการให้โอกาสฉันกับเขาอีกครั้งก็แล้วกัน พิสูจน์ว่าการแต่งงานของพวกเรายังมีความเป็นไปได้ที่จะกลับคืนมาอีกครั้ง
เพื่อนร่วมงานทุกคน เนื่องจากเหตุผลส่วนตัวของประธานเฉิน เงินเดือนเดือนนี้จำเป็นต้องเลื่อนการจ่าย หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ
พวกเราก็เป็นแค่พนักงานความขัดแย้งของคนใหญ่คนโตอย่างพวกคุณ อย่ามาเป็นภาระของพวกเรา ค่านมลูกยังรออยู่นะ
ทุกคนอย่าว่าประธานเฉินเลยค่ะ ไม่แน่ว่าเธอจะมีเรื่องลำบากใจอะไรที่พูดไม่ได้ก็ได้
เธอเป็นคนบริหารบริษัทใหญ่ขนาดนั้นจะมีความลำบากอะไร ฉันว่าก็แค่ไม่อยากให้เงินพวกเราเท่านั้นละ
ประธานเสิร์นี่เป็นแบบฟอร์มขอเบิกเงินบริษัทค่ะ คุณเซ็นชื่อก็โอเคแล้วค่ะ
พี่เซินหลานพวกเราทำแบบนี้ พี่สะทัน จะโกรธกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
ฉันนะ ฉันประนีประนอมมากพอ แล้วเธอจะทำให้มาถึงขั้นนี้แบบวันนี้ให้ได้เลย
ยังมีตรงนี้ด้วยค่ะ
รอเธอคิดได้แล้ว เธอก็จะเข้าใจความลำบากใจของฉันเอง รีบโอนเงินเลย ฉันรีบใช้
เฉินหลาน ฉันคิดว่า คุณแค่ไม่มีสติชั่ววูบไม่คิดเลยว่า เพื่อนรักแรกของคุณ แม้แต่เซ็นชื่อก็ไม่มองเลย
ประธานเฉินคุณอย่าเสียใจไปเลยครับ
เสียใจ
การแต่งงาน ก็เป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง เลือกผิดแล้วถ้าหยุดทันเวลาก็ไม่เสียหายอะไร ไปตรวจสอบทีเงิน10 ล้านนั่นเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
5 ล้านโอนเข้าบัญชีของสำนักงานทนายความ ที่เหลืออีก 5 ล้านแบ่งโอนไปให้ฉินซืออวี่กับครอบครัวของเธอครับ
เอาเงินของฉันไปเลี้ยงรักแรกไม่พอ แม้แต่ครอบครัวของเธอฉันยังต้องเลี้ยงด้วยอีก อายัดบัญชีทั้งหมดรวมถึงกองทุนหุ้นด้วย แล้วก็ไปแจ้งความ
ประธานเฉินไปแจ้งความจะเป็นข่าวนะครับ จะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นของบริษัท ไม่อย่างนั้นเรียกให้เขาเอาเงินมาคืนเป็นการส่วนตัวดีกว่าไหมครับ
ช่างเถอะตรวจสอบตำแหน่งของเขาที่ ฉลองวันเกิดกับรุ่นพี่มีความสุขจังเลย ดูเหมือนว่า ฉันต้องเปลี่ยนของขวัญวันเกิดซะแล้ว เตรียมรถไปที่สำนักงานทนายความ
ครับประธานเฉิน
อีกเรื่องหนึ่ง เชิญทนายซูมาที่บ้านฉันหน่อย บอกเขาว่าฉันต้องการจะยื่นอุทธรณ์เสิ่นหลานสมคบคิดกับฉินซืออวี่จงใจทำให้ฉันแพ้คดี และยักยอกทรัพย์สินมูลค่าหลายสิบล้านด้วย ในเมื่อเขากล้าทำก็ต้องเตรียมใจเสียชื่อเอาไว้ด้วย
ว้า
ซื่อวี่ ของขวัญนี้มีค่ามากเกินไปฉัน
รุ่นพี่ถ้าไม่มีรุ่นพี่ล่ะ ก็ไม่มีฉันในวันนี้แล้ว รุ่นพี่รับไว้เถอะค่ะ ฉันใส่ให้นะ
ได้ยินว่าทนายฉินเป็นรุ่นน้องของประธานเสินที่แท้ ก็เป็นจริงๆนี่เอง
คุณเพื่อจะรู้เหรอ ผมว่านะ ของขวัญที่มีค่ามากขนาดนี้จะไม่คล้องแขนดื่มเพื่อเป็นการแสดงออกได้ยังไงล่ะ
ดื่มเลย
อย่าทำแบบนี้เลย
ดื่มเลย
อย่าทำแบบนี้เลย
ดื่มเลย
ผมแต่งงานแล้วนะ
ดื่มเลย
แบบนี้มันไม่ดี
แหมประธาน
ผมแต่งงานแล้วนะแบบนี้มันไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอก
นี่ดื่มนะ
แถมประธานเฉินไม่ได้อยู่นี่สักหน่อย ไม่เป็นไรหรอก
ใช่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 
รุ่นพี่
ดื่มสักแก้วดื่มเลย
รุ่นพี่
คล้องแขนดื่มดื่ม
คล้องแขนดื่มดื่ม
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบใจนะ
ดูเหมือนว่าฉันจะมาไม่ถูกจังหวะนะ
ลัวซิง ทุกคนก็แค่เล่นกันขำๆนะไม่ได้จริงจังอะไร
จริงด้วยค่ะประธานเฉิน รุ่นพี่ชอบแหวนที่ฉันให้วงนี้มากเลย ดีใจขึ้นมา เลยดื่มเหลาแบบนี้ ประธานเฉินคุณก็เตรียมของขวัญให้รุ่นพี่เหมือนกันเหรอคะ ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะเป็นของแบบไหน แต่ว่าต้องแพงมากแน่
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันได้ยินมานะปีที่แล้ว ประธานเฉินมอบชุดสูทสั่งตัดพิเศษให้ชุดหนึ่ง ราคาเป็นล้านเลยนะ ของขวัญปีนี้คงแพงกว่าแน่ๆเลย
ดูเหมือนว่าลั่วซิงจะหายโกรธแล้ว ลั่วซิง ปีนี้เตรียมของขวัญอะไรให้ผมเหรอ
แน่นอนว่าต้องเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่
ทนายเสิร์หลานนี่คือศาลสูงสุดเมืองหยุน ทางเราได้รับเอกสารการยื่นอุทธรณ์คดีละเมิดสิทธิจากบริษัทซิงเย่ากรุ๊ป ขอเชิญคุณกับทนายเสือวี่อีก3 วันให้ไปที่ศาลตามเวลานัดด้วย
ยื่นอุทธรณ์ประธานเฉินคุณยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ ฉันมันไม่ดีเอง ฉันไม่ควรมาที่สำนักงานทนายความเพื่อขอร้องรุ่นพี่ ยิ่งไม่ควรมอบแหวนวงนี้ให้รุ่นพี่เข้าไปใหญ่ ประธานเฉิน ถ้าคุณอยากจะโทษก็โทษฉันคนเดียวเถอะค่ะ
ลั่วซิง ถ้าคุณมีอะไรไม่พอใจ พวกเราคุยกันเป็นการส่วนตัวได้นะจำเป็นต้องทำเรื่องให้ไปถึงขั้นยื่นอุทธรณ์เลยเหรอ
ได้สิ อยากให้ฉันถอนฟ้องก็ง่ายนิดเดียว ขอแค่คุณยอมรับต่อหน้าทุกคน ว่าคดีของฉันเพื่อที่จะให้ฉินซืออวี่ชนะคุณ ก็เลยจงใจแพ้
ไม่มีทาง เสือวี่ เธอเพิ่งจะได้รับใบอนุญาตทนายความ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปละ ก็ชื่อเสียงของเขาย่อยยับแน่ ปกติคุณเป็นคนไม่หยุมหยิม ทำไมเรื่องนี้คุณถึงได้จุกจิกจู้จี้แบบนี้
งั้นก็ดี เจอกันที่ศาลนะ
ลั่วสิง นี่ผมเป็นห่วงคุณนะ ต่อให้คุณยืนหยัดจะไปยื่นอุทธรณ์ทั้งเมืองหยุน ใครกันที่จะกล้าขึ้นศาลไปสู้คดีกับผม
พวกเราเป็นสามีภรรยากันทำไมต้องให้คนอื่นหัวเราะเยาะด้วยล่ะจริงไหม
นั่นสิคะประธานเฉิน ระหว่างสามีภรรยาจะโกรธข้ามคืนกันได้ยังไงคะ ประธานเฉิน จะให้เรื่องไปถึงขั้นศาลจริงๆเหรอคะ นี่มัน ไม่ดีกับใครเลยนะคะ
พวกเรา ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ล่ะ
คุณหมายความว่ายังไง
คุณเปิดดู เองเถอะ
ลั่วซิง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ
รุ่นพี่ฉันปวดท้องค่ะ
ลั่วซิงช่วยเรียกรถให้ผมหน่อย ผมจะพาซืออวี่ไปส่งที่โรงพยาบาล
คุณแน่ใจแล้วเหรอว่า
คุณแน่ใจแล้วเหรอว่า
จะไม่เปิด
จะไม่เปิดนะ
ไม่ใช่ของสำคัญอะไรสักหน่อย เดี๋ยวผมกลับมาค่อยว่ากัน ปะซืออวี่
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
นี้มันไปแบบนี้เลยเหรอ ทำไมไปซะแล้วล่ะ
เสิ่นหลาน
ฉันให้โอกาสคุณรับรู้ความจริงและแข่งกันอย่างยุติธรรมแล้วนะ คุณเป็นคนไม่เอาเองนะ
ได้ยินว่าเซอหลานหยุด ต่อหน้าทนายซูแล้วก็มีฉายาว่าเบอร์สองตลอดกาลเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
อ๋อ ครับ ขอแค่มีผมอยู่ที่ศาลชาตินี้ของเขา ไม่มีทางชนะผมได้แน่ แต่ว่าผมก็แปลกใจอยู่นิดหน่อยนะครับ ทันทีที่คุณยื่นอุทธรณ์ผล จะพลิกทันทีอาชีพของเซ่อหลาน ก็จะดับลงผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่กลุ่มที่เขาจะเดิมพันทุกอย่างแล้วเหรอ
นั่นสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุ้มไหม ยังจำได้เลยว่าตอนแรกตอนที่เขาเป็นฝ่ายกฎหมายของบริษัท ฉันเรียกร้องค่าจ้างให้ชาวนากล้าตบโต๊ะใส่กับประธานกรรมการ ตอนนั้นฉันทั้งชื่นชมทั้งชอบ แต่ตอนนี้ เขาทำให้ฉันรู้สึกไม่คุ้นเคยเลย
แต่ ยังไงเขาก็เป็นสามีของคุณ คุณอยากให้ผมชนะ หรือว่าแพ้ครับ
แน่นอนว่าต้อง ชนะ